ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อี พี สอง <laughs> อยู่ที่เดิมอยู่ในรถของ เซ็กซี่เหมือนเดิม ฮัลโหล
สวัสดีครับ เอาเลยเหรอ ถ่ายเลยเหรอ
ปากยังเซียวอยู่เลยเติมหน้าไม่เสร็จ
เออ ถ่ายเลยเหรอเพิ่งถ่ายดิ
การเป็นพิธีกรนะคะ เราต้องมาให้ถึงให้ทัน แล้วพยายามที่จะแต่งหน้าตัวเองในรถ
อืม
โปรไม่โปรให้ดูจากขนาดของแปรง
ใหญ่กว่านี้ก็ไม่กวาดลานวัดแล้วครับ
ไม่ผิดหวังจริงๆ
อืม
หันกล้องไปก็มีอะไรเด็ดๆตลอด
ชอบตรงแบบ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ถ่ายเลยเงี้ย
คิดถึงทุกคนมาก ดูแปรงของหนิง นี่คือแปรงของหนิง อ่ะ อันนี้แปรงของพี่ไก่มา มันขึ้นอยู่กับความสวยนะ สวยมากก็ใหญ่
ขึ้นอยู่กับความใหญ่ของหน้าด้วย
วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีค่ะ และเราอยู่กันที่เขางู
ว้าว
เช่นเดิมเรามาทำงานของทททนะคะ แต่ว่างานชื่อใหม่ใช่ไหมพี่ ชื่อว่าอะไร
ใช่ Jungle Rock ราชคอนเสิร์ตราชบุรีครับ
โอ้โห
ชื่อยาวไหม
เทพไม่จริงไม่รู้ชื่องานนะ เพราะว่าชื่องานอลังการมาก
ชื่อยาวมาก
แต่ที่นี่งานใหญ่จริงนะคะ เมื่อกี้หนิงขับรถเลย ก็เลยวนเข้าไปบนอุทยานค่ะ หุ่นน้องลิงเยอะมาก ทุกคนนั่งแบบแทะข้าวโพดพี่ไก่แต่มีตัวหนึ่งกำลังซดชาไข่มุก
อืม มีกินชาไข่มุกด้วยเหรอ
เออ มันเขย่าเลย มันเก่งมาก
กินดีกว่ากูอีกเหรอ แดกน้ำเปล่าเลย
สาบาน นี่ไง แวะเมซอน ค่ะ ส่วนบรรยากาศในงานจะเป็นยังไง แล้ววันนี้เราจะทำงานกันสนุกขนาดไหน ยังไงฝากติดตามด้วยนะ ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในงานแล้วเรียบร้อย อยู่ข้างเวทีค่ะ แต่ก่อนที่จะต้องไปทำงานเนี่ย เราต้องหาอะไรรองท้องก่อน อ่ะพี่ไก่ยังไงหิวระดับไหน
ชอบตรง นี่ครับ หิวมากนี่มีข้าวเหนียวนี่คือในงานอร่อยมาก
อ่ะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด
ราชาหมูทอดอร่อยมาก
โอ้โห
แล้วมีไข่ปลาหมึกไข่นี
เอ่ อ ชอบไข่เล็กไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
ใหญ่ขนาดไหน ใหญ่จุกจุก <laughs> โคก
โคกวุ้นโคกวุ้นโอ้โห
เออ
งานนี้นี่เปรมปรี
ยังไม่พอ
มะพร้าวปั่นอีกโอ้โห
เคล็ดลับผิวสวยแบบพี่อ้ำคือต้องกินมะพร้าวปั่น่
ใช นะครับกินเสร็จล้างหน้าต่อเลย
เนี่ยแหละจะสวยกว่าพี่อ้ำตรงเนี้ยแหละ
ยังไม่หมด
ยังไงคุณ
สาคูอีก โอ้โห
เหมือนโมโหอ่ะ เออ ยังไม่มี ยังไม่หมดมีโตเกียว
โอ้โห
ใช่
อาหารเยอะโหดมันก่อนโควิด
เดี๋ยวเราไปดูพัดลมค่ะ พัดลมสำหรับพี่ไก่เนี่ย มันจะใหญ่เป็นพิเศษ พัดลมคนอื่นอาจจะเล็กๆ แต่พี่ไก่จะใช้พัดลมอุตสาหกรรม <laughs> ตอนนี้บรรยากาศคึกคักค่ะ ในงานเนี่ยมีการแสดงเตรียมพร้อมแล้ว
ใช่ นี่ ถ่ายรูปได้ไหมครับเนี่ย ถ่ายได้เลยครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนิงแอบให้ดูนิดนึง นี่ก็จะมีนักร้องบนเวทีค่ะ ส่วนพัดลมที่บอกนี่เลย ใหญ่ยังกับพายุ
ไม่ใช่ยี่ห้อธรรมดานะครับพัดลมฮาตาลูร้อนกูแต่เย็นมึง
ยี่ห้อ ฮาตาลีปะโอเคค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะขึ้นเวทีแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะและแน่นอนตอนนี้เราอยู่ณอุทยานหินเขางูจังหวัดราชบุรีค่ะโหนะคะเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ร่วมเขาดาวพร้อมกับพวกเราเพื่อที่จะชมโชว์นี้ค่ะ
กับชม วี ที อาร์ นะครับพร้อมนะครับถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้ขอเปิด
ค่ะ
วี ที อาร์ ก่อนแล้วกันคุณหญิงครับ
ได้ค่ะ
กับการแสดงนะฮะแล้วก็ วี ที อาร์ นะครับประวัติศาสตร์อุทยานหินเขางูเชิญรับชมครับขอเสียงปรบมือครับ
เชิญชมค่ะ
การแสดงสุดอลังการครับกับม่านน้ำแห่ง
เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมคะกับการแสดงตะการตาเป็นโชว์ชุดที่แบบโอ้โหผ่านม่านน้ำภูเขาอลังการงานสร้างพี่ไก่
โอ้โหยิ่งกว่าเผากระท่อมอีกนะฮะนึกว่า
<laughs> นึกว่าอะไรอ่ะ
ละครเรื่องอังกอร์
ใช่อ๋อเหมือนอาฉลองมาเองอ่ะ
เออยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็พลุโอ้โหนะฮะงั้นใครที่ชมนี่สุดยอดมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ แต่เดี๋ยวคืนนี้สายแบบร็อกสายวากเจอใครพี่
ชาวร็อกชาวร็อกชาวร็อก
<laughs> ต้องแลบลิ้นด้วยนะ
สวีทมาเลนนี่เลยพบแน่นอน
พี่ไก่เคยฟังด้วยเหรอนึกว่าฟังแต่เนี่ยมนต์สิทธิ์กับสร้อย
โอ้โห แล้วก็อะไรนี่อย่าให้ไฟมาจับ
ชอบความส่งไปปุ๊บได้ปั๊บเออ
นะได้พบกับสวีทมาเลนมันแน่นอนคืนนี้
ใช่เดี๋ยวคืนนี้จะเจอกับพี่ไก่ที่เขากระโดดลงมาในฝูงชนชื่อว่าอะไรนะ
ใครอ่ะไม่รู้ ใครอ่ะ
<laughs> กระโดดปุ๊บไม่มีใครรับเพราะว่า social distance
อ๋อ อ๋อใช่
ตอนนี้ห่างจากเวทีเยอะมาก
ใช่นะตอนนี้ก็เป็นดนตรีสดชิวๆน้องร้องเพราะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราให้เห็นบรรยากาศดนตรีสดแล้วเดี๋ยวไปมันกันต่อกับ Sweet Bullet ค่ะ
ครับเจอกันครับ
พี่ไก่นะกลัว เอาละค่ะเมื่อกี้หนิงเพิ่งเปิดตัวคอนเสิร์ต Sweet Bullet ไปนะคะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศว่า Sweet Bullet เป็นยังไงแอบกรี๊ดเหมือนกันเพราะว่าติดตามมาตั้งแต่เด็กๆแล้วตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่จะมาขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะไป